สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube กันทุกๆคนเลยนะครับ เข้ามารับชมคลิปแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ผมมาออกกำลังกายที่กำลังเล่นกล้ามอกอยู่นะครับ อกที่เล่นก็คือวันนี้ก็คือ อกล่างกับอกกลางนะครับ ที่เล่นวันนี้ก็จะมาให้ดูลายกล้ามเนื้อว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ทุกท่านก็จะได้มีกำลังใจในการออกกำลังกายต่อไปนะครับ อ่ะ โอเคครับผม เหงื่อโชกเลยนะครับ เพื่อนๆทุกคน ก็ จะประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ กล้ามกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อหน้าอกของเรามันก็จะมีอยู่ประมาณสามมัดด้วยกันนะครับ ก็คืออกบน อกบนเนี่ยมันก็จะติดไปกับไหปลาร้านะครับ แล้วก็อกกลาง อกกลางก็จะเป็นร่องกลางแบบนี้นะครับ อกกลางก็จะอยู่แนวนี้นะครับ อกล่าง อกล่างก็จะเป็นรอยตัดแบบนี้ นะครับ เพื่อนๆทุกคน ก็ น้ำหนักตัวตอนนี้ผมนะ น้ำหนักตัวตอนนี้ผมอะเป็นเจ็ดสิบสองโลนะครับ ตอนนี้ก็น้ำหนัก น้ำหนักลงก็มาจากที่เป็นพยาธินะครับ คน ก็กล้ามท้องก็ จะประมาณนี้เลยนะครับผมผมก็ ไม่ได้กินยาสารกระตุ้นอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็สายธรรมชาติเลย สายธรรมชาติก็คือกินข้าวกับไข่ กินข้าวกับไก่ธรรมดานะครับ แล้วก็บางคนถามผมมาว่า เอ้ย อยากทำยังไงถึงจะได้กล้ามเนื้อกินอะไรนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องกินก็คือ หนึ่ง กินไขมัน ไขมันดีนะครับ แล้วก็สอง คาร์โบไฮเดรตนะครับ สาม สามก็คือโปรตีนนะครับ เนี่ย ถ้า ถ้าอยากที่จะกล้ามใหญ่นะครับ ก็ต้องกินคาร์โบไฮเดรตก็คือกินข้าวเยอะๆนะครับผม นะครับ แล้วก็โปรตีนที่หาได้นะครับ หาไม่ยากนะครับ โปรตีนก็มาจากไข่ต้มนะครับ มาจากไข่ต้มเลยนะครับ มาจากไข่ขาวนะครับ ไข่แดงมีโปรตีนไหม มี แต่มันจะมีไขมันเยอะนั่นเองนะครับ แล้วก็โปรตีนมาจากไหนอีก โปรตีนก็มาจากเนื้อปลา เนื้อปลาน้ำจืดทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นปลานิล อันนั้นแหละ ปลาช่อนอะไรก็ตาม มันจะมีโปรตีนอยู่ แล้วก็ต่อมาก็ ต่อมาก็คือหมู หมู หมูที่เป็นหมูเนื้อแดงที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยติดมันนะ มันจะมี จะมีโปรตีนอยู่นะครับ แล้วก็ต่อมาก็อกไก่นะครับ เนี่ย ของพวกนี้มันก็จะเป็นของที่จะไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเราไปกระตุ้นกล้ามเนื้อของเราที่จะทำให้กล้ามเนื้อของเราพัฒนาต่อไปนะครับ ก็ บางคนถามผมมาว่า เอ้ย ออกกำลังกายเนี่ยจำเป็นที่จะต้องกินไหม ถ้าเราไม่ ไม่กินอาหารเราก็จะไม่มีแรงที่จะไปเล่นเวทนะครับ เพื่อนๆทุกคนไม่ ไม่มีแรงที่จะไปเล่นเวท แล้วก็ เราก็จะทำฟอร์มออกมาได้ไม่ดี พอฟอร์มมาได้ไม่ดีกล้ามเนื้อมันก็จะไม่ ไม่พัฒนานะครับ ประมาณนี้ การกินอาหารเนี่ยควรกินให้ได้วันละสองร้อย ไม่ใช่สองร้อยสี่พูดผิด สองพันห้าร้อย แคลต่อวันนะครับ สองพันห้าร้อย แคลต่อวัน บางคนจะสงสัยกินเวลาเดียวหรือเปล่าโค้ชอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ สามเวลานะครับ เช้ากลางวันเย็นต้องกินให้ได้ประมาณ สองพันห้าร้อย แคลนะครับ นะครับ แล้วก็ ถ้าสารอาหารมันไม่ถึง นะครับ การเป็นนักกล้ามเนี่ย มันจะต้องกินอาหารเนี่ยให้ถึงด้วย ถ้าถ้าเรากินอาหารไม่ถึงเนี่ย มันก็จะไป มันก็จะทำให้ตัวเราผอมไง แต่ถ้าเรากินอาหารเกิน สมมุติว่า อ่าคุณกินอาหารไป สองพันเจ็ดร้อย แคลอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณใช้พลังงานไม่หมด มันก็จะเป็นไขมันส่วนเกินที่มันก็จะทำให้เรามองไม่เห็นซิกแพคนั่นเอง ซิกแพคก็เคยพูดไปหลายคลิปแล้วว่ามีทุกคนนะครับ เพียงแต่ไขมันส่วนเกินเนี่ยมันบังไว้อะ มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆทุกคนลายซิกแพคนะครับผม